ทรัมป์ดูกลับลำส่งสัญญาณบอกว่าจะกดดันรัสเซียด้วยการคว่ำบาตรแล้วมันจะทำให้การเจรจาระหว่างรัสเซียสหรัฐยูเครนเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ
ฝั่งตรงข้ามกับสหรัฐเนี่ยยังชัดเจนคือจีนคืออิหร่านแล้วก็คือรัสเซียแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในกลยุทธ์ของทรัมป์เนี่ยต้องรู้เลยเนี่ยถ้าสหรัฐเนี่ยเผชิญการผนึกกำลังเนี่ยของทั้งสามประเทศเนี่ยโอ้อย่างนั้นเล่นงานยากตอนนี้ก็ใช้แสวงสถานการณ์ของรัสเซียยูเครนเนี่ยเอามาเป็นเพื่อจะแยกรัสเซียเนี่ยออกจากจีนจากอิหร่านก่อน แต่ขณะเดียวกันรัสเซียเนี่ยเหมือนจะยินยอมแต่ถ้าเรามาดูท่าทีเนี่ยดันมาฝึกซ้อมร่วมรบกับจีนกับอิหร่านซัดกันเต็มที่แสดงว่าไม่หลงโจทย์ทุกอย่างมันมีความยอกย้อนแล้วมันมีความสลับซับซ้อนอยู่ตลอดเวลามันชิงจังหวะกันตลอดเวลาแต่ถามว่าการคว่ำบาตรตรงนี้คงจะต้องเกิดขึ้นแต่รัสเซียมันกึ่งๆเหมือนจะฟังอ่ะแต่สุดท้ายเขายังต้องยึดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดอยู่ดี